ถ้าโจมตีแบบลุมตั้ม
เอาละกราบสวัสดีครับมาอยู่กับ High School of Madness นะครับ ตอนนี้เรา อ่าเขาเรียกว่าอะไร จาก part ที่แล้วนะครับ เราได้เนลมาเป็นเพื่อนนะครับ พอผมเปิดเกมมาเนี่ย ตอนนี้ก็คือมันรี มันรีอะไรใหม่หมดเลยนะครับ ซึ่ง อ่า การรีอะไรใหม่เนี่ย หมายถึงว่า เขาเรียกว่าอะไร monster รี monster รี เรียกว่าแบบนักเรียนฝ่าย ฝ่ายอื่นก็รีนะครับผม ยกเว้นเนลที่ อ่า ตอนนั้นเป็นพวกเราแล้ว ตอนนี้ก็คือก็ยังเป็นพวกเราอยู่นะครับ เห็นไหม เน่เน่เน่ตอนนั้นเรามาจบกันตรงนี้นะครับผม มา ก็เหลือ เออเลือดประมาณครึ่งหลอดเหมือนเดิมใช่ไหม แต่ตอน แต่จริงๆอะผมเข้าเกมมาแล้วมัน มันเลือดเต็มหลอดนะ ไม่เป็นไรครับ มาต่อได้เลย มา บวก เนื้อเรื่องจะเป็นไงต่อ อุ้ย เราต้อง อ่า ครั้งที่แล้วคือเราต้อง
ถ้าโจมตีแบบลุมตั้ม
เราต้องแบบไฟกับสหพันธ์นะครับ เอ่อ ต้องไปทาง เอ่อ ต้องไปทางไหนต่อ ไปทางโกดังร้างอ่ะ ต้องผ่านสวนสาธารณะ ไปทางด้านล่างขวาล่างอ่ะ อ่า ต้องข้ามตรงทางม้าลาย โอเคทางม้าลายสินะ
ถ้าโจมตีทวาร
ทางม้าลาย ก่อนม้าลายอ่ะ เอาม้านี่ก่อน ก่อนม้าลายเอาหมอนี่ก่อน เออ สวยเนว คอมโบสวย มาเดมาเดสองคนก็ได้ สองคนก็ได้ นี่ไง นี่ไง ตัวตัว อย่างชอบเลยตัวตัวเนี่ย โดนหมดนะ ตัวตัว หมดหรือยัง นี่ไง อ้าว โดนลุมมาเดอย่างเงี้ย อือ อือ เออ เออ เนวเอาดิ เนวเอาดิ เออ ขอแวะซื้อของกัน วิก๋วยเตี๋ยว โอ้โห มีก๋วยเตี๋ยวเรือปะเนี่ย มีหมดเลย ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเกาเหลานะครับผม เก็บ เอาแหละ เราต้องข้ามถนนนะครับ เอาข้ามถนน โอเค ข้ามถนนครับ ตอนเราข้ามถนนเนี่ย เราต้องมองซ้ายมองขวาก่อนนะครับ ถ้าไม่มีรถแล้วเราก็ไปได้ เฮ้ย อ๋อ เดินข้าม เนวมา เนว เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ อุ้ย โอ้โห ตีทะลุแมป เนวโดนรถชน ไม่ ไม่ ติดบั๊ก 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 อ้อยอ้อย เนว ติดบั๊กว่ะ ทำไงได้มั่งอ่ะ อ้าว บั๊กแมป ไปไหนเนี่ย เอายาวเลย เอาละครับ ตอนนี้ผมเล่นกลับมาถึงจุดเดิมนะครับ จากที่ครั้งที่แล้วเราบั๊กไปใช่ไหม ผมก็เลยแบบลอง save เกมแล้วก็แบบกลับมานะครับ ก็คือมันก็บั๊ก บั๊กเหมือนเดิม ผมก็เลยไม่รู้ทำไงก็เลยต้องมานั่งเล่นใหม่นะครับ เนื้อเรื่องเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือได้เนวมาเป็นพวกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องลงไปข้างล่าง ดูซิว่ามันจะบั๊กอีกไหมนะครับผม อ่า เหมือนเดิมเลยไปโกดังร้างนะครับผม เฮ้ย เนว ข้ามถนนดิ เออ ซิกแซก ซิกแซก ได้ไหม เออ นึกว่าจะโดนรถชนอีก มาครับ อ๋อนี่ไปได้เลย เฮ้ย อ้าว มาดิ
ถ้าโจมตีแบบลุมตั้มแบบลุมตั้ม
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เนวโดนลุมกระทืบ ลุมกระทืบ โดนลุมกระทืบไง เฮ้ย เนวแทง เนวแทง เออ เนวแทง ให้เนวแทงไป สหพันธ์เหรอ สหพันธ์เหรอ เออ เลือด เลือดมันจะหมดแล้วนะ เลือดในเนวน่ะ นี่แน่
ท่าสวนรูทวาร
ท่าสวนรูทวารล่วงไปแล้วท่าสวนรูทวาร อ่ะครับเหลือแต่เราแล้วตอนนี้ มาเลย เหยียบมาตรงนี้หน่อยเหยียบมาตรงนี้หน่อย เออเหยียบมาตรงนี้หน่อยแล้วเนวมันจะตื่นไหมเนี่ย ถามจริง มันนอนนานเกิน เฮ้ยไม่ตื่นเลยเหรอ เอาตายแล้วตายเลยปะเนี่ย เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า ไงล่ะเฮ้ยอย่า เฮ้ยยอเฮ้ยยอหลบเฮ้ยจ้าไงโดนหมดท่าหากินนะครับท่าหากิน ท่าหากินท่าหากิน ท่าหากินไงล่ะค่ะ นี่ควงควงเฮ้ยทำไมมันมันมาเรื่อยๆวะเราต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง ได้หมด ได้หมดนี่ไงเฮ้ยย่อเออมา มาดิเออเฮ้ยหลบหลบหลบ เอ้ยนี่ไงเหลือสองคนแล้วครับผม ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเออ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 ต่อยลอยแล้วก็ต่อย เอาไอเนวแกล้งตายโถ่เอ้ยอุ้ยเลือดมันรีเลือดมันรีเลือดมันรีไป เอ็งเลือดรีก็ดีแล้วตามข้ามาเนว ข้าซัน จะพาเอ็งต่อยตี เฮ้ยมาดิเออ เนวแทง เออให้เนวแทง
ท่าสวนรูทวารแบบลุม
ท่าสวนรูทวาร
ท่าโจมตีแบบหลุมดำ
โจมตีแบบหลุมดำว่ะแต่ว่าเห็นโดนกระทืบอย่างเดียวเลยนะ เฮ้ยลุกลุกลุกเราอยู่ไหนนะมัวแต่มอง เนี่ยมันเอาเรื่อง เรียบร้อยล่วง มาเด้ ไม่มี ไม่มีเอง เฮ้ยเนี่ยมันเอาเรื่องอยู่น่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงแล้วมั้ยน่ะ ล่วงแล้วครับเนวล่วงแล้ว ไม่เป็นไรเองนอนไปก่อนที่เหลือเราเคลียร์ให้ เฮ้ยอย่า เฮ้ย เฮ้ย นี่โดนหมดโดนหมดบอกให้เฮ้ย เออโดนหมดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลุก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  อืมท่าหากินอ่าหากินคือเราต่อยต่อยธรรมดาไม่ได้ต้องท่านี้ท่าเดียวเลยอะ มันไม่มีท่าอื่นแล้ว คือเรามีแต่ท่านี้แหละครับ เฮ้ยหลบเออกระโดดหลบหลบแบบอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครตีมามันกระเด็นมานี่เลย หลบแบบดิจิตอล ดิจิตอล เออเนวลุกอุ้ยยังยังไม่ลุกยังลุกไม่ได้ เอ้ยยังไม่หมดเอ้ยเฮ้ยกินลูกชิ้น เออเอามาเดมาเดก็แลกกันไปแลกกันไป อืมอืมอืมอุ้ยโอ้โหกระโดดตีนี่แน่เนี่ยต่อยสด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  ต่อยสดไงเมื่อกี้ โอ้ย นี่แน่ กระโดดไหมมีใครจะกระโดดไหม โอ้ย มันมาเรื่อยๆเลยฮะทำไมมันมาเรื่อยๆเลย มันไม่รู้จักจบสิ้นกันเหรอ อืมอืมมาเด้แลกกันแลกกันมาเด้ แลกกันมาเด้ แลกกันมา มา เออจะบล็อกได้อีกนานขนาดไหนอืมจะบล็อกท่านี้ได้อีกนานขนาดไหนอืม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 ตีสดตีสดตีสดเออเนวลุก เนวลุกลุกหน่อย จะตายแล้วว่ะเนว โหไม่มีตู้น้ำให้ด้วยเฟสต่อไปทำไงวะเนี่ย อ่ะรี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 ให้เนวมันรีก่อน รีเลือดรีเลือดนะครับให้เนวมันรีเลือดก่อน พร้อมแล้วเลือดเต็มแล้วมา เนวลุยต่อเออหุยมีตู้น้ำด้วยสบายแล้วสบายแล้ว มีตู้น้ำอย่างงี้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โหวิ่งมาโดนวิ่งมาโดนเองชัดๆหลบหลบหลบ เรียบร้อย เพิ่งรีเลือดรีเลือดตั้งนานทำไมเองเฉิดฉายได้แป๊บเดียวเองวะ มาเด้ มาเด้มาเด้ได้หมด ได้หมดนี่เป็นไง นี่ได้หมด นี่ได้หมด วิ่งครับวิ่งวิ่ง นี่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 โดนหมดเป็นไง เราต้องต้องรู้จักเข้าออกเข้าออกอย่างนี้นะครับผม เก็บลูกชิ้นอ่าได้เลือดหน่อยก็ได้เลือดมาหน่อยไง นี่โดนหมดอุ้ยมันมันบล็อกมันบล็อก มันบล็อกแล้วไงล่ะ เออชักดิ้นชักงอไงโดนหมด เนี่ยโดนหมดเขาเรียกว่าโดนหมดนี่นี่โดนหมดแล้วก็จุกมา โดนหมดจุกมา นี่ไง มาเดะเอ้ยเอ้ยเอ้ย โดดหลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล นี่โอ้โหเคลียร์มอนเคลียร์มอน เอ้ยอย่าเนวไม่ลุกเลยครับ มันไม่มี item ไม่มี item อย่างอื่นเลยนะรู้สึกว่าจะมีแค่นี้นะ มาเดะ มาดิมาดิมาดิเออ เอาว่ะเลือดจะเต็มแล้วว่ะเล่นไปเล่นมาเลือดจะเต็มว่ะอืมจะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วนะเนี่ย เอาแล้ว เหลือสามสามมาตีสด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 เออเออ นี่แน่เนี่ยลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเดะลุกขึ้นมาเออ ต้องรีเลือดอีกไหมเนวไม่ต้องรีแล้วมั้งรีไปก็เท่าเดิม เออขอรีเลือดก่อนนะขอรีเลือดก่อน อ่าโค้กแฟนต้านี่เอาสักหนึ่งทีตู้นี่ เอามา มา ข้าวนี่กะเพราไข่ดาวเลือดเต็มบอกให้ เฮ้ย ใครอะ ใครอะ นั่นนั่นนั่นมันบอมฉายาระเบิดกล้ามนักเรียนที่มีกำลังวังชามากที่สุดอะแต่ดันไปอยู่ใต้กันน่ะ ฉลาดดีนี่เนวได้ข่าวว่าทรยศหัวหน้าด้วยนี่ เอาละผมคือบอมแข็งแกร่งกว่านายตายซะเถอะ อ่าจัดมาเลยไอ้กล้ามโตกับได้ครับ จัดมาเลยกล้ามโตอือมาเด้ไอ้กล้ามโต
ข้าสวนงูทวาร
ไอ้กล้ามโตไอ้กล้ามโต
ข้าโจมตีแบบลุมตั้ม
ไอ้กล้ามโตนี่นี่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหดูดูมันโอ้โหดูมันชาร์จได้ดิได้ดิได้ดิ ได้ดิ
ข้าโจมตีแบบลุมตั้ม
อืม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 เนวเนว เนวเอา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 นั่นไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวปล่อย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 
ข้าโจมตีแบบลุมตั้ม
เฮ้ยโอ้โหนี่ไง เคลียร์เคลียร์เขาเรียกว่าเคลียร์ เฮ้ยอย่าทำเนวตาย วิเนวเนวล่วงแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมันจับเราทั้งที่เราตัวกระพริบได้ด้วยเหรอ ไอ้บอมเก่งเกิน มาเด ได้ดิบอมได้ดิ เล่นอย่างงี้ใช่ไหมบอม เล่นอย่างงี้ใช่ไหมบอมฮะเล่นอย่างงี้ใช่ไหมเออนอนนอนมั่งลุกลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเออ ลุกขึ้นมา ห้ามนอนห้ามนอนลุกขึ้นมาเออลุกไวใช่ไหมลุกไวใช่ไหมนี่ไงล่วงหมด บอกให้ควงสว่านมึนหัวหมดเออมาเด มาเดคิดจะตัด skill เหรอตัด skill เหรอโว้ย เฮ้ยไกลแล้วนะบอมไกลแล้วนะ ไอ้บอมไกลแล้วนะไอ้บอมโดนแน่พลังซันชายอุ้ยโอ้โห จะล่วงเหมือนกันว่ะ จะล่วงเหมือนกันว่ะ แต่ไม่ล่วงหรอกเออหมดแล้วว่ะ หมดแล้วว่ะ หมดแล้วว่ะ หมดแล้วว่ะเออมา มาเด มาดิ มาดิเฮ้ยโอ้โหมันบล็อกอันนี้เก่งกว่าไอ้บอมอีก เก่งกว่าไอ้บอมอีก อะไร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  เออเก่งกว่าไอ้บอมอีกอืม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 ตีสดตีสดเออเจ๋งจริงๆนายจัดการบอมได้เหรอเนี่ยโอ้ไม่อยากจะเชื่อเลย ก็ไม่ต้องเชื่อสิไอ <laughs> เองสามารถเอาชนะบอมได้เองได้รับ ยี่สิบ skill damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ max เอช พี นะครับก็คือเลือดเพิ่มขึ้น เฮ้ย เอาเรื่อง เอาว่ะชนะบอสได้อีกตัวแล้วครับผม ต่อไปจะเป็นใคร ก็ฝากติดตาม คลิปต่อไปกันนะครับผมสำหรับวันนี้ น่าจะลาไปก่อนนะครับทางที่เมื่อกี้แก้บั๊กก็นานอยู่นะครับผมไม่รู้ว่าจะทำไงกว่าจะบั๊กได้ก็เลยต้องเริ่มเล่นใหม่เลยนะครับผมไปเจอกันใหม่ part หน้าบาย